อะไรนะไม่ใช่ชีตเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบที่เป็นโฟมหนาๆนะกันความร้อนได้เยอะๆน่าจะช่วยได้เยอะแต่ว่าสวยทำศาลาได้สวยมากเลย สวยมากเลยที่นี่น้ำไม่ท่วมเนาะ ไม่ท่วม แต่ยุงท่วมเลยใช่ไหม ยุงมากอยู่นะ ภูเก็ต อันนี้ไม่ค่อยไกลจากทะเลเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวอาจารย์เสร็จจากที่นี่เสร็จแล้วก็อยู่คุยอยู่อะไรกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปประมาณสักบ่าย 3 โมง จะออกจากที่นี่3 โมง เขาก็จะไปเที่ยวทะเล ใครจะตามไปก็ได้นะ ขอไม่ได้ว่ายน้ำหรอกเดี๋ยวว่ายน้ำอะไรล่ะ
เอามาแล้วไม่ถึง
มันไม่ได้จะเอาเท้าไปแตะๆ ทะเลอะไรนะทะเลหน่อย
ไม่ได้อาบ
ไปเดินลงที่ทรายหน่อย ไม่ได้เจอทะเลมานานมากแล้วว่า มา ทะเลบ้าง เขาไปเชิญอาจารย์ ที่ไหนนะ ไปเชิญอาจารย์ที่ไหนนะ
สุราษฎร์ไหม
สุราษฎร์ ทุ่งสงคือที่ไหนอะ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช มานะขับรถไป เพื่อที่จะไปเชิญอาจารย์ที่นั่น เมื่อประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วไหม 3-4 เดือนที่แล้วขอคิวมาภูเก็ต อาจารย์ก็ไม่เคยมาภูเก็ตนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย ไม่เคยมาแม้แต่ครั้งเดียวเที่ยวก็ไม่เคยมาเที่ยวอาจารย์เป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยวทะเล ชอบเที่ยวภูเขา เพราะว่ามันเป็นป่าไงเราชอบอะไรที่มันเป็นป่าเขาเป็นธรรมชาติลำน้ำอะไรเงี้ย น้ำทะเลเราไม่ค่อยชอบ มันร้อน สวยแต่ทะเลมันกว้างเงี้ยแต่ว่าเราชอบภูเขากับป่า พอเรามาเห็นสถานที่ที่มันมีต้นไม้สูงๆมันดูวิเวกสงบ ชอบอะไรที่มันบรรยากาศวิเวกแบบเนี้ย ถ้า ทำทางทำอะไรดีๆนะ จะดีมากเลย แต่ชอบที่สุดคือศาลา ศาลานี่ชอบมากเดี๋ยวเอาไปเป็นแนวแถว เอาไปเป็นแบบอย่างบ้าง ถ้าทำเป็นไม้ได้มันคงจะดีเนาะ ทำเป็นไม้มันจะสวยแต่ว่างบประมาณก็จะบานปลาย งบประมาณจะบานปลายทำแบบนี้ก็ดี ดีอยู่สวยพระอาจารย์ตรงนั้นก็เทศตรงนี้เหรอ เทศที่นี่ แล้วเวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติที่นี่เหรอ อ๋อปฏิบัติที่นี่เลย อาจารย์รู้สึกอะไรรู้ไหมรู้สึกไม่สบายใจที่นั่งอันเนี้ย ว่าเดี๋ยวดราม่าแน่เลยว่ะ เปลี่ยนไปเก้าอี้ได้ไหม เป็นเก้าอี้ตัวนี้แทนได้ไหมเพื่อพวกผู้ชายเราช่วยยกหน่อยได้ไหมยกเอาวันนี้ออกดีกว่า อาจารย์ว่ามันไม่น่าจะค่อยเหมาะนะ เดี๋ยวมันจะดราม่าซะเปล่าๆเดี๋ยวขอเปลี่ยนเก้าอี้แป๊บหนึ่ง
เอาอันนี้ออกก่อน
ปัดยกตัวนี้มาให้พี่หน่อย พี่ช่วยผมเอานี้ออกไปก่อนพี่เอาไม้ออกไปก่อน
ได้ตัวไหนก็ได้ อันนี้ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ได้อันนี้มันจะทำมาไปนิดนึง มันดูทางการเกิน เดี๋ยวงานงอก เผลอๆมีคนแคปไปแล้วเนี่ย
มาได้โทษครับ
สาธุ
โอเค
ขยับเข้าไปทางโน้นหน่อย
ขยับ
โอเคได้ ขอบคุณมากเลยจ้ะ
โอเคครับ ดีมากดีมาก
โหไม้เต็มไปหมดเลย ไม้นี่ติดเป็นเครื่องราชเลยนะ บานไปหมด โอ้ แบบนี้เข้าท่าเลย งั้นเดี๋ยวดราม่า เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปซะ มันคนเรามันจ้องจับผิดได้ตลอดเวลา ยังไม่ใช่พระเดี๋ยวไปนั่งเหมือนพระเดี๋ยวก็จะโดน เรื่องใหญ่ คือถ้าเป็นคนอื่นไม่เป็นไรถ้าเป็นอาจารย์จะเป็นทุกเรื่อง เวลาอาจารย์จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ต้องระวังมาก มีคนบริจาคที่ดินอาจารย์30 ไร่ที่เขาใหญ่ ปากช่อง แล้วก็มันเป็นที่ที่เป็นที่ผสปก มันมีปัญหาเยอะ มันมีซื้อกันต่อกันอะไรกันแล้วจะบริจาคมันจะวุ่นวายอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าจะบริจาค ต้องให้มูลนิธิอาจารย์เสร็จก่อนต้องบริจาคในนามมูลนิธิ แบบนั้นมันจะรับได้ถ้ารับมาเป็นบุคคลของอาจารย์ไม่น่า work และที่ไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าอาจารย์ไปเริ่มต้นในการสร้างอะไรแล้วอย่างเงี้ยมันเกิดปัญหาขึ้นมามันสั่งรื้อได้เลยนะ ที่ลงทุนไปนี่คือเสียหายหมดเลยก็เลยบอกใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเขาก็รีบมากเลยนะ รีบถ้าอาจารย์รับให้ได้อย่างเงี้ย รีบมากก็จะไปดูที่มาแล้วด้านหลังจะเป็นภูเขา ภูเขาลูกไม่สูงมากกำลังดีสวยๆด้านข้างก็จะเป็นเนินหิน ก็ไม่สูงมากสวยวันนั้นก็ปีนพาแอดมินปีนขึ้นไป กว่าจะลงกันมาได้ใช้เวลามา20 นาที มันเป็นหินใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเนินขึ้นไป พาขึ้นไปดูว่าเอ๊ะถ้าว่าเรามาอยู่ เราจะไปสร้างศาลานอน กุฏินอนอยู่ข้างบนได้ป่าวะ ปรากฏว่าขึ้นไปทำได้เว้ย ถ้าว่าจะเอาจริงๆทำได้วันนั้นพาแอดมินไปแต่ละคนสภาพลงมานี่ดูไม่ได้เลย จากแก่อยู่แล้วลงมาแก่หนักกว่าเดิมเลยนะ แต่ละคนมีสภาพดูไม่ได้เลย มันมาดูแลอาจารย์แต่กูดูไปหน้าสุดแล้วคุณลงจากเขาไปขึ้นลูกที่สองแล้วมึงยังอยู่บนเขาอยู่เลยนะมันบอกมาดูแลอาจารย์แต่แต่ละคนไปติดต้นไม้อยู่ข้างบนนู่นนะไปนั่งแก่อยู่บนโขดหิน <laughs> ลงไม่ได้ปวดหัวเข่ากันบ้างอะไรบ้างหมดเรี่ยวหมดแรงอะไรกัน โอ้ยตายแล้ว มันจะดูแลกูยังไงกูไปนู่นแล้ว ไม่มีใครเดินตามอาจารย์ทันนะเวลาอาจารย์เดินอาจารย์เดินเร็วเพราะเราเดินจงกรมไง มันจะแข็งแรงเวลาเราเดินมันจะไปเรื่อยมันก็จะไม่เหนื่อยเหมือนชาวบ้านเขา เพราะเรา เดินจงกรมเป็นประจำอยู่แล้วคนเดินจงกรมเนี่ยร่างกายจะแข็งแรง ร่างกายจะแข็งแรงสุขภาพจะแข็งแรง อาจารย์มีภาวะร่างกายอ่อนเพลียเป็นเรื่องปกติมันเป็นปกติธรรมดาของร่างกายแต่ว่าด้วยพอเวลาเป็นสุขภาพเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอาจารย์จะไม่ป่วยกระสอบกระแสเป็นไข้หวัดอะไร เป็นแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ยังบรรยาย ไหวก่อนหน้านี้ก็มีท่าทางจะเป็นไข้อย่างเงี้ยก็รอดกลางคืนก็ เหมือนจะเป็นไข้ก็พักเช้ามาวันรุ่งขึ้นก็กลับมา แข็งแรงตามปกติก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะฉะนั้นพวกเรา เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ในการปฏิบัติสิ่งสำคัญที่สุดก็คือร่างกายต้องแข็งแรง อย่ารอให้มันเฒ่าชะแลแก่ชราแล้วค่อยปฏิบัติ อายุ80เดินจงกรมไหวเหรอ ไม่ไหวหรอกแล้วเดินคนเดียวอ่ะหัวทิ่มหัวตำไปทำยังไงอ่ะหน้ามืดเป็นลมอย่างเงี้ยมองจ้องพื้นนานๆอย่างเงี้ยหัวทิ่มลงไปน็อกคากับพื้นไม่มีใครมาดูแลทัน เพราะฉะนั้นเวลาเราลงมือปฏิบัติ เราต้องรีบเร่งในการปฏิบัติตั้งแต่เราอายุยังน้อย ไม่มีใครมาดูแลทัน เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติ เราต้องรีบเร่งในการปฏิบัติ กูจะพูดแข่งกับตัวเองนะตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเรื่องสำคัญมากต่อการทำความเพียรพระพุทธเจ้าบอกว่า อย่ารอให้ร่างกายเนี่ยมันทรุดโทรมอย่ารอให้ร่างกายเนี่ยมันอ่อนล้าอ่อนแรงอย่ารอให้รีบเร่งในการปฏิบัติทำความเพียรให้เร็วที่สุด เราจะรู้ได้ไงวันหนึ่งข้างหน้าเราจะประสบอุบัติเหตุไหม ไม่มีใครรู้นะเราจะรู้ได้ไงวันหนึ่งข้างหน้าเราจะไป เป็นลมล้มฟุบที่ไหนไหมเราจะรู้ได้ไงวันหนึ่งข้างหน้าเราจะไม่เส้นโลหิตในสมองแตกแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปไม่มีใครรู้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังมีกำลังเข้มแข็งยังเร่งทำความเพียรได้เร่งไปเถอะ มันอาจจะทันก็ได้ ถึงวันนั้นที่มันป่วยติดเตียงขึ้นมามันจะได้เอาตัวเองรอด มันจะได้สามารถปฏิบัติภาวนาทำความเพียรเผากิเลส ได้ในวันหนึ่งข้างหน้า เพราะฉะนั้นหน้าที่เราทุกคนก็คือขวนขวายในการรีบเร่งปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมในชาติปัจจุบันนี้ การศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมเป็นเรื่องสำคัญ เราศึกษาธรรมะก็เพื่อนำไปปฏิบัติ ถ้าเราศึกษาแล้วไม่ปฏิบัติจะไม่เกิดผลอะไรเลย เราจะฟังเทศน์ฟังธรรมมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่ขวนขวายในการฝึกฝนอบรมตัวเองในการภาคเพียรในการปฏิบัติ เราจะไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างสำเร็จได้เลย เพราะฉะนั้นหน้าที่เรา ศึกษา ลงมือปฏิบัติแล้วรับผลของการปฏิบัตินั้น ถ้าเราไม่ลงมือในการปฏิบัติเนี่ยสุดท้ายแล้วผลของการปฏิบัติจะเกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันของเราไม่ได้ หน้าที่คือเริ่มต้นในการปฏิบัติ ศึกษาก่อนนะอย่าไปปฏิบัติโดยที่ไม่ศึกษา ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติมันปฏิบัติแบบไหนมันปฏิบัติยังไงเราจะไม่รู้วิธีการในการปฏิบัติเลย ดังนั้นถ้าเราอยากรู้วิธีการการปฏิบัติเราต้องศึกษาว่า สมถะคืออะไร วิปัสสนาคืออะไร อานาปานสติคืออะไรศีลคืออะไรต้องรักษายังไงสมาธิทำยังไงต้องภาวนายังไงปัญญาทำยังไงต้องเดินมรรคยังไง เราต้องรู้อย่างแยบคายรู้อย่างเข้าใจ เพื่อให้เราเองเนี่ยสามารถปฏิบัติตามหลักคำสอนได้อย่างถูกต้องทำไมเราต้องปฏิบัติตามหลักคำสอน ก็เพื่อที่ให้เราเนี่ยเดินอยู่ในทางแห่งความพ้นทุกข์ได้ อาจารย์จะไม่พูดเยอะนะเพราะคำถามเยอะมากเราคุยกันแบบนี้แหละสบายๆง่ายๆก็เปิดนั่งถามมาตรงนี้แหละ ง่ายๆไม่พูดเยอะก็เดี๋ยวจะด่าผ่านคำถามนี่แหละ มันจะได้แบบว่าเข้าถึงกระแส